มาทำพายแอปเปิลสูตรอร่อยๆกันค่ะ ไส้พายแอปเปิลในสูตรนี้จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เมื่อนำมาเป็นส่วนผสมของไส้พายจะได้รสชาติที่อร่อยลงตัวมากๆเลย วิธีการทำก็ง่ายแสนง่าย จะใช้แอปเปิลแบบไหนก็ได้ ในคลิปนี้จะใช้แอปเปิลพันธุ์สีเหลืองค่ะนำแอปเปิลไปล้างทำความสะอาด ผ่าตรงกลาง แล้วก็คว้านเอาเมล็ดออกไป จากนั้นก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนและปอกเปลือก จากนั้นก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ในขนาดที่เราต้องการได้เลย ในส่วนของแอปเปิลถ้าเป็นแอปเปิลเก่า ผิวแอปเปิลเริ่มที่จะเหี่ยว เมื่อนำมาทำเป็นไส้พายจะอร่อยมากกว่าแอปเปิลสด หลังจากนั้นก็ชั่งน้ำหนักให้ได้ 623 กรัม แล้วใส่น้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คลุกน้ำมะนาวให้เคลือบกับแอปเปิลจากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป 5 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชา ผงอบเชย 1 ช้อนชา แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันในส่วนของน้ำตาลทรายแดงทยอยใส่ทีละน้อย ละลายแป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะกับน้ำแอปเปิลทีละน้อย น้ำแอปเปิลจะใช้ 250 มิลลิลิตร ส่วนที่เหลือจะใส่ในการผัดแอปเปิลทีหลัง ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟกลางค่อนข้างแรง นำแอปเปิลที่เราคลุกไว้ลงไปผัด จากนั้นเติมเนยจืด 40 กรัม ผัดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเนยจืดละลาย และแอปเปิลเริ่มที่จะนิ่ม ในการผัดจะคนบ้างหยุดบ้าง รอให้แอปเปิลเดือดแบบนี้ จากนั้นจึงเติมน้ำแอปเปิลส่วนที่เหลือลงไป แล้วก็ผัดต่อไปอีกสักเล็กน้อย จากนั้นก็จะปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆ เมื่อรอจนกระทั่งแอปเปิลสุกและนิ่มดีแล้ว ให้ชิมรสชาติอีกครั้งว่าได้ความหวานตามปริมาณที่เราต้องการหรือไม่ ถ้ายังเปรี้ยวอยู่ก็ให้เติมน้ำตาลเพิ่มขึ้น ในสูตรนี้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปทั้งหมดประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ แล้วผัดต่อไปจนกระทั่งน้ำตาลละลาย จากนั้นเติมแป้งข้าวโพดที่ผสมกับน้ำแอปเปิลไว้ ผัดไปเรื่อยๆ จนแป้งข้าวโพดสุกและข้นหนืด เติมผิวมะนาวลงไป 1 ช้อนชา แล้วผัดต่อไปอีกสักเล็กน้อย จากนั้นปิดไฟยกขึ้นเลยค่ะ จะนำเทใส่ในชามผสม พักไว้ให้เย็นสนิท ก่อนที่จะนำไปเป็นไส้และขึ้นรูปพายแอปเปิลแล้วมาเตรียมในส่วนของไข่แดง จะผสมไข่แดง 1 ฟอง กับวิปปิ้งครีม 2 ช้อนโต๊ะ หรือจะเป็นนมสดก็ได้ ตีให้เข้ากัน เพื่อที่จะไว้ทาพาย ก่อนที่จะนำไปอบ ในส่วนของแป้งพายชั้นสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในเยอรมนี เมื่อนำแผ่นแป้งพายชั้นออกจากตู้เย็นแล้ว ให้รีบตัดให้ได้ขนาด 7x9 เซนติเมตรทันที เพราะว่าถ้าตัดช้าเกินไปแป้งจะนิ่มและไม่สามารถจัดรูปทรงแบบที่เราต้องการได้ เมื่อตัดแผ่นพายชั้นให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการได้แล้ว ก็จะใส่ไส้แอปเปิลลงไป แล้วพับชายทั้งด้านบนและด้านล่างปิดให้สนิท จากทั้งซ้ายและขวาด้วยเช่นกัน จากนั้นจะใช้ส้อมกดลงไป เพื่อให้แผ่นพายติดให้สนิทยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านขวาและด้านซ้ายของแผ่นเช่นกัน ก็จะใช้ส้อมกดลงไปแบบนี้ทำตามแบบในภาพวิดีโอได้เลย จากนั้นนำไปวางลงบนกระดาษรองอบ เพื่อเตรียมที่จะอบกันค่ะ ก่อนที่จะนำแผ่นพายไปอบ ให้ทาไข่แดงและวิปปิ้งครีมที่ผสมไว้ลงไป ทาไปแบบนี้ให้ทั่วทุกแผ่นเลย แล้วนำเข้าเตาอบด้วยไฟบนไฟล่าง 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 18-20 นาที จนกระทั่งแผ่นพายกรอบและเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นำออกจากเตาอบ รอให้เย็นสนิทจึงโรยน้ำตาลไอซิ่งเพื่อตกแต่งด้านบนให้มีความสวยงามก่อนที่จะจัดเสิร์ฟ แค่นี้ก็ได้พายแอปเปิลที่มีความกรอบอร่อย ไส้หวานอมเปรี้ยว รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ รับประทานคู่กับน้ำชาหรือกาแฟก็เข้ากันมากๆ หากรับประทานไม่หมดภายในวันเดียว สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึง 3 วันเลย ลองนำไปทำตามกันได้นะคะ